บัดนี้ มารดาแก่ หัวใจแล้วปันกล้วยนอ บอกลูกว่าให้เศร้าเศร้าเศร้าสากวันลูกลากูนาบ้างอย่ากะทำนะลูกเมียเอ้ยอย่าสาเหตุแบบนี้ทำให้โลกบอบซ้ำกำสิไลแสนสวนอันพระคุณของมารดาอันพระคุณของบิดาใหญ่กว่าเดียว นอเหลือฟ้า เมียนั้นเลี้ยงเจ้ามา ว่าสิใหญ่จนป่านนี้ แทบสิส่วนชีวิตใจ นางแทบนั่งปอ พี่น้องเอ้ยแม่นนี้ยังมาบันดลสิงหัวใจลูกแม่จึงพาให้กอดเคียง ลูกแม่เอ้ยฟังคมเมียเสียแม่เลี้ยงเครือเพิ่นกล่าวนี่ท่านไข่ เมียของเจ้ามันแม่นไผ่มาคือหอมเรือฮักยิ่งกว่ามันดาเลีย อันของเมียงเพิ่นบ่ตั้ง ประเพณีเพิ่นบ่แต่ แต่ปล่อยเหลือเสียงดามันดาผู้เกิดเก้ากะหวังเศร้าตลอดไป ลูกเมียเอ้ยยามพ่อเมียเจ็บป่วยไข้ลูกบ้านเพิ่นกะยังเลี้ยงหายา ยามพ่อเมียปวดแขนขาลูกบ้านเพิ่นยังบีบเคียงให้หายอ่อนละเมียนี่โนมาสอนตั้งแต่ต้นโตเจ้าเสียวใจเมียคาบมันบ่บาปบ่ละคำบ่เป็นกรรมบ่ละเท้าสั่งมาเขา ตั้งแต่เมียเทนานา โลกข้า เลือดเมียของตนแม่ลือได้ สร้างใจดำบำมาเหตุว่าเกียดเหตุเลย ว่าคนบางนะรีบปล่อยวางบรรดาเจ้า เศร้าเศร้าคำประคุณแม่ให้เขียนนาน ห้ามมารดาห้ามสวรรค์ห้ามนิพพานพุทธองค์เพิ่นว่าไว้สิลงใหม่แผ่นแดง เอาคำเนียนเนื้อนี่เป็นแห้งให้เจ้าปล่อยไปกินมาคำเนียนเมียนี่เป็นกาจงปล่อยไปกินควาย คำแม่นโอ้ยเห็นเมียเจ้านี่เป็นควายจงปล่อยไปกินหญ้า เห็นแม่เจ้าเป็นหมาอดพอเลี้ยงไม่ทาเฮา โอ้โอ้ แล้วคนเห็นเนี่ยนี่เป็นเต้าอดปล่อยตายสลองวังเอาดวงท่าแบกวัดมองนะเพราะว่าแล้วทางบรรดายันตาย มีแต่ให้ปองว่างปาริเวทนาลาย ท้องยันตายเดิน อ่อนอาไทยใจทอง อาบาดคุณแม่ บนเฮียนตา ย้อนเจ็บตายย้อนไข้ โรคข้าภัยมาเบียดพา พี่น้องเอ้ยมาว่าแม่จันทิมา สังที่ตายอยู่ป่าซาลูกชายข้า กาสร้างเป็น น้อยอยู่ โอ้ มานิตาเอ ลูกเมียเอ้ยสั่งบ่เกียรติบางคนแต่ที่วันนาสามมาเพราะนั่นเลี้ยงบิดามารดาที่บอดตาสองเบียงนางยังยังเหลี่ยมตัดไปเป็นจอมโลกโชคเจ้ามีเหมือนฉันมารดาเลี้ยงกะจังยัง เสียอีหยังแต่เมียแท้ จองบังแม่คำเพียงแม่ เออ เอาว่าอยากกินหัวใจเมียมันมีบ่ลูกเมียเมียเมียเจ้าแต่คนเดียว จังว่าเขียว เอ้ยน้อ เจ้าผู้เขียวใบหวานแม่นั่นเพียนเจ้ามา ตั้งแต่น้อยโอ้ย
อ้างที่อ้างบุญอ้างคุณที่
แม่ก็อ้างตัวแม่เลี้ยงมาแม่
อ้างบ้างก็สิตายอยู่วันยังคำเลยเจ้า
ปล่อยแม่ลูกหลานเลย
ไป
อ้าวเลี้ยงแม่นั่นก็บ่ให้ใจ ไล่แม่ก็บ่ให้ตวงยามอ่อนแม่ปัดนี้ นะยามเจ็บป่วยจังเสียแม่อมเลียนหายา พ่อนไก่มาวิฟาดแต่ใส่นมกินจัว ยากปันใดเมียก็อดสาสวงเพียงหมดตาบ่แหนงนาย ลูกแม่เอ้ยเจ้าสิขายแม่ตายคือดังกับกวนกล้วยขี้มันแก้มานะให้แม่ขวาปันทลาอยากฆ่าแม่ผู้มีคุณ
ขอบ่ได้ขอเท่าได้ขอแล้วสินำเอา
ปล่อยแม่ตลกหลายเจ้าแม่เกิดสูงหลายโอ้
บ่ ไปไป ปล่อยไปเจ้าก็เลี้ยนหนีข่อยสิได้ฆ่าเจ้าเอาหัวเจ้าไปเมียข่อยกินตี
เอาปล่อยแม่ซาลูกลาอยากฆ่าแม่ผู้มีคุณเลี้ยงเอาบุญซ้ำตาย บาปที่ทำกรรมที่ต้องนะเมื่อทั้งสองแม่ขอไว้ ลูกชายเอ้ยอยากฆ่าแม่ ฟังก็เมียมาจะเสียเมียเจ้าเนลาลา จะสร้างเปลี่ยนแล้ว ว่าอยู่